ขออภัยนะคะทุกคนขออภัยสำหรับความผิดพลาดนะคะ ขออภัยทุกคนนะคะสำหรับความผิดพลาดในการไลฟ์เมื่อกี้นะคะ ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เพลงช้าๆหน่อยครับช้าๆหน่อย รอขบวน ท้ายขบวนทันไหมคะ ขอบคุณค่ะ ช้าๆหน่อยชะลอชะลอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ช้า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 
เดี๋ยวผมจะเอาขบวนไอ้ขบวนไปเคลื่อนทางที่ที่เรามานะครับเดี๋ยวจะเอาเอาไปจอดรอมวลชนแล้วก็แจ้งสลายการชุมนุมได้เลยครับ
ช้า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 
ฝากแจ้งประชาชนด้วยนะครับฝากแจ้งประชาชนด้วยครับ
ช้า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 
ฝากแจ้งประชาชนด้วยนะครับ
ช้าช้าช้า ช้าช้าตัวตัวตัวช้าช้า
ขบวนขาด ขบวนขาดนะครับขบวนขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดให้ห้านาทีนะครับพี่ครับแจ้งประชาชนนะครับเดี๋ยวเราจะอยู่ด้านหน้าห้านาทีเดี๋ยวผมจะขอขยับไปอีกนิดนึงนะครับ ผมจะขอขยับไปนิดนึงนะครับแล้วก็แจ้งบอกประชาชนนะครับว่าเราจะหยุดรถที่สามนาทีห้านาทีครับรอรอมวลชนสมทบครับแล้วก็จะประกาศให้ย้ายครับ พี่ครับเดี๋ยวหยุดรอมวลชนแป๊บนึงครับขบวนขาดนะ เดี๋ยวหยุดรอมวลชนแป๊บนึงครับขบวนขาด ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้สักครู่ก่อน
ขณะนี้นะคะเราก็วนมาถึงห้าแยกหอนาฬิกาแล้วนะคะ
ฟังปรังปังติจุดฟังฟัง
พี่น้อง
ฟัง
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะ รถ
พี่น้องพี่น้องชาวลำปาง วันนี้นะคะขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมมากนะคะ อ้าว วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราใกล้จะจบกิจกรรมกันแล้วขอฟังเสียงพี่น้องชาวลำปางให้ชื่นใจหน่อยนะคะ ประยุทธ์
ออกไป
ประยุทธ์
ออกไป
ประยุทธ์
ออกไป
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมแสดงพลังวันนี้รู้สึกว่า เราเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตอนหยุดขบวนเราจะมีกิจกรรมแจกหนังสือ คำปราศัยนะคะของทนายอานนท์นำภาที่เป็นเล่มปกสีน้ำเงินนะคะถ้าใครอยากได้อยู่รอกิจกรรมกับพวกเราได้ก่อนนะคะสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ท้ายขบวนค่อนข้างขาดพอสมควรนะคะเดี๋ยวเราจะรอท้ายขบวนแป๊บนึงนะคะแล้วก็รอให้เคลียร์ถนนข้างหน้าสักครู่ค่ะ
ขบวนมาหรือยังครับ เรียกขบวนครับท้ายขบวนอยู่ไหนแล้วครับ ประกาศหน่อยว่าประกาศจูนประกาศหน่อยว่าตอนนี้ท้ายขบวนเราอยู่หน้าเสรีรอเพื่อนแป๊บนึง
เปิดเพลงบอกให้เปิดเพลงด้วยบอกให้ลุงเปิดเพลง
ตอนนี้ท้ายขบวนของเราอยู่ที่หลังเสรีนะคะเดี๋ยวต้องรอ แป๊บนึงเพราะว่า ขบวนของเราค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะคะ
เปิดเพลงเปิดเพลงบอกให้
บอกเปิดเพลงไปก่อนก็ได้ครับเปิดเพลงคอมวลชนครับ
เปิดเพลงเปิดเพลง
ขบวนอยู่ไหนนะครับ ขบวนเราอยู่หน้าเสรี
มีอะไรคะ
คุณย้อนไปถูกทางใช่ไหม อะไรนะ อะไรนะ
จอดริมถนนได้โอเคเราจอดตรงนี้แหละตัว พอละไปตัวพอแล้ว พอแล้ว เราจอดตรงนี้แหละตัวจอดนี่เลย แล้วเราจะมีผู้ปราศัยก่อนไหมตัวเองควรพูดนะ
เดี๋ยวขอให้พี่น้องมอเตอร์ไซค์ไปถึงด้านหน้ารถคันนี้หน่อยได้ไหมครับพอดีเพื่อนด้านหลังของเรานะครับรถติดมากครับตอนนี้ครับ เพื่อนของเราบอกว่าตอนนี้ขบวนของเรายังอยู่ที่หลังเสรีอยู่อีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะขอเสียงพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงนะครับก่อนจะ จบกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ จอดด้านหน้าได้เลยนะครับจอดด้านหน้า รถเครื่องเสียงได้เลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับวันนี้มวลชนเหลือคณะนับจริงๆครับขอนับถือพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวลำปางครับ ทีมงานของเรามีแค่สิบกว่าคนนะครับอาจจะไม่รองรับกับพี่น้องประชาชนที่มหาศาลขนาดนี้เรารู้ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนลำบากเรารู้ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนกำลังอยู่ในช่วงที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปจนถึงเมื่อไหร่เราเข้าใจครับ แต่เราขอนับถือใจพี่น้องประชาชนนะครับ
อยู่หน้ารถพี่จูน วันนี้นะคะถ้ากลุ่มพวกเราพิราบขาวเพื่อมวลชนนะคะได้จัดกิจกรรมถ้าเกิดว่าเกิดข้อผิดพลาดบกพร่องอะไรไปนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวลำปางทุกท่านนะคะที่มาร่วมแสดงพลังต่อต้านรัฐบาลเผด็จการของประยุทธ์จันทร์โอชาขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงแตรหน่อยครับพี่น้องประชาชนครับขอเสียงแตรครับ เสียงแตรของพี่น้องประชาชน จะส่งถึงโสตประสาทของประยุทธ์จันทร์โอชาเราจะไม่ยอมพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในขบวนของเราก็กดแตรได้ครับเรารู้ว่าท่านไม่พอใจเราต้องแสดงความไม่พอใจออกมามาร่วมล้มรัฐบาลที่ระยำที่สุดในแผ่นดินของเราครับ
เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
ประชาราช เผด็จการจงพินาศ
เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
ประชาธิปไตยจงเจริญเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญวันหน้าฟ้าใหม่เรามาพบกันใหม่กลุ่มพิราบขาวเพื่อมวลชนขอขอบคุณทุกคนขอกดเสียงแตรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยหัวจิตหัวใจครับและเราขอสัญญาว่าเราจะสู้ต่อไปจนกว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นครับขอบคุณครับ ขอขอบคุณมากครับและสำหรับหนังสือของอานนท์นำพานะครับเตรียมพบกับกิจกรรมหน้าเพจพิราบขาวเพื่อมวลชนนะครับเราฝากเพจพิราบขาวเพื่อมวลชนนะครับขอบคุณทุกคนครับ เราเชื่อในพลังของทุกคนในการเปลี่ยนแปลง
ขอบคุณค่ะ
การเมืองประเทศนี้จะเปลี่ยนได้เมื่อประชาชนเมื่อราษฎรต้องการการเปลี่ยนแปลงครับ
ขอบคุณค่ะ
เราเชื่อมั่นในพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเราเชื่อมั่นในพลังของประชาชนวันใดที่ประชาชนมีอำนาจวันนั้นประชาชนจะได้รับสวัสดิการจากรัฐเราจะได้มีรัฐบาลที่ดีเราจะได้มีรัฐบาลที่ดีปกครอง ขอบคุณพี่น้องประชาชนมากนะครับ
ตอนนี้มวลชน
ขออภัยด้วยนะครับเรามีทีมทีมงานเพียงแค่สิบกว่าคนนะครับขออภัยที่อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนไม่สะดวกแต่เราขอสัญญาว่าเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้อีกครับ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับขอขอบคุณทุกคนจริงๆเราเชื่อมั่นในพลังของประชาชนเราเชื่อมั่นในพลังของการเปลี่ยนแปลง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน
ขณะนี้นะคะกิจกรรมก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ
เราต้องออกมาร่วมกัน เราต้องออกมาเรียกร้องเราต้องออกมาส่งเสียง
รอติดตามกิจกรรมครั้งต่อไปในเพจพิราบข่าวเพื่อมวลชนได้นะคะเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ
ให้รัฐบาลได้ยินว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนครับ ขอบคุณทุกคนครับ เราเชื่อมั่นในพลังของทุกคน วันหน้าฟ้าใหม่เราต้องกลับมาพบเจอกันอีกครับพ่อแม่พี่น้องครับ เชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงเชื่อมั่นในอำนาจของทุกคนครับ กดแตรเลยครับพี่น้องครับกดแตรใครที่ผ่านขบวนเราไปกดแตรครับเรารู้ว่าพวกท่านไม่พอใจ เรารู้ว่าทุกท่านทรมานทนทุกข์ทรมานกับรัฐบาลที่อัปรีที่สุดครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมของเรากับเรานะครับกลุ่มพิราบขาวเพื่อมวลชนนะครับขอสัญญาว่าเราจะกลับมาจัดกิจกรรมแบบนี้อีก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนหน้านี้คนดูแปดร้อย
ถ้าหากรัฐบาลจะไม่เปลี่ยนแปลงรัฐบาลไม่ลาออกเราจะกลับมาอีกครับขอบคุณครับเดินทางกลับโดยความสวัสดิภาพนะครับ เราเชื่อมั่นในพลังของทุกคนครับเราเชื่อมั่นไม่ว่าเราจะเกิดที่ไหนบนผืนแผ่นดินไทยนี้เราก็เป็นประชาชนเราก็เป็นคนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยของรัฐครับ กดแตรครับพี่น้องประชาชนครับไม่พอใจผ่านรถคันนี้กดแตรครับ
ชอบอ่ะ
กดแตรได้เลยนะครับผ่านรถคันนี้ไปกดแตรได้เลยครับ ส่งเสียงให้รัฐบาลได้ยินให้รัฐบาลได้รับรู้
ข้างหลังนู่นเลยค่ะ
เราไม่พอใจเราไม่รับ
น่าจะข้างหลังเลยของพี่อยู่นั่นไง
ออกไปได้แล้วประยุทธ์จันทร์โอชายิ่งอยู่นานยิ่งแย่ยิ่งอยู่นานยิ่งมีผลกระทบ ผ่านรถคันนี้ไปกดเสียงแตรนะครับกดเสียงแตรได้เลยครับ เราเชื่อมั่นว่าทุกคนไม่พอใจ ถ้าพี่น้องประชาชนได้ยินเสียงแตรเราปรบมือให้กับประชาชนเลยครับ เราเชื่อว่าทุกคนมีพลังเราเชื่อว่าทุกคนมีอำนาจประเทศนี้เป็นของเราอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วม
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมของเพจพิราบข่าวเพื่อมวลชนนะคะ
เราสัญญาว่าเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมในรูปแบบนี้อีก
รอติดตามกิจกรรมครั้งหน้าได้ทางเพจพิราบข่าวเพื่อมวลชนนะคะ
กดแตรเลยครับกดแตรเลยครับใครไม่พอใจ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
กดแตรครับ ใครไม่พอใจ ใครไม่พอใจประยุทธ์กดแตรครับพี่น้องครับเราเชื่อมั่นในพลังของทุกคนนะครับกดแตรครับเรามาร่วมส่งเพื่อนของเราครับ กดแตรพี่น้องครับพิราบขาวพวกมวลชนขอขอบคุณในหัวใจของทุกท่านทุกท่านถือหัวใจแห่งการต่อสู้และวันหนึ่งการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าเราจะเป็นใครไม่ว่าเราจะเป็นใครรัฐบาลมีผลต่อชีวิตเราหมดเราเป็นต่างด้าวรัฐบาลไทยก็มีผลครับถ้าเราอยู่ในสังคมไทยเราอยู่ในประเทศไทย เราเชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนครับ ผ่านรถคันนี้บีบแตรได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องกดแตรครับเรารู้ว่าทุกคนอัดอั้นเรารู้ว่าทุกคนลำบาก
มีน้ำดื่มน้ำกระชายแจกฟรีนะคะ รับได้เลยนะคะ
กดแตรได้เลยครับพี่น้องประชาชนครับ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับไว้เจอกันใหม่ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับ ลำปางไม่มีวันที่จะยอมให้รัฐบาลทรราชอยู่แบบนี้อีกแล้วครับ บีบแตรครับกดแตรเลยครับให้รู้ว่าเราไม่พอใจประยุทธ์จันทร์โอชา เรารู้ว่าทุกคนไม่พอใจเรารู้ว่าทุกคนทุกคนทุกทรมาน
ขอขอบคุณพลัง ของประชาชนมากนะคะ
เรารู้ทุกอย่างถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้ล่ะครับอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนถ้าประชาชนเลือกที่จะหลับหูหลับตาอยู่อย่างแบบนี้ก็อยู่ไปแบบนี้แต่ถ้าเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเราลุกขึ้นมาต่อสู้การเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดครับ เรามาร่วมในรัฐบาลที่ทรราชที่สุดและยำที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยกันครับ เราเชื่อในพลังของทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับ
โอ้
เราเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงเราต้องเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงครับสังคมของเราจึงจะเปลี่ยนแปลงไปได้ ทุกวันนี้เดือดร้อนทุกสาขาอาชีพไม่เว้นแม้แต่แพทย์พยาบาลตำรวจทหารลำปางหมดครับขอบคุณมากครับพี่ เราจะสู้ไปด้วยกันครับ เราจะสู้ไปด้วยกันจนกว่ารัฐบาลทรราชจะมลายหายไป องค์คาพยพจะต้องสูญสิ้นไปเราต้องการสิ่งใหม่ๆเราต้องการการเปลี่ยนแปลงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ พิราบขาวเพื่อมวลชน
ขอบคุณค่ะ
เราจะยืนยันต่อสู้ต่อไปไม่ว่าจะเกิด้
โอ
อะไรขึ้นเราจะต้องมาไล่รัฐบาลระยำของประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปครับ พิราบขาวเพื่อมวลชนขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ออกมาร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน การต่อสู้ของเราดำเนินมากว่าหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับรัฐบาลก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่เราเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เราทำมาการเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้นในเรื่องนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนมากครับไว้พบกันใหม่เร็วๆนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนมากครับแล้วเราจะต้องพบกันใหม่เร็วๆนี้ครับ พิราบขาวเพื่อมวลชนขอขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราเชื่อมั่นในการต่อสู้ของทุกคนนะครับวันนี้อาจจะหมดเวลาของการต่อสู้ของเราแต่พรุ่งนี้เมื่อรืนหรือวันไหนในอนาคตเราต้องกลับมาสู้กันอีกขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนนะครับ
เย้
ประชาชนเลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เราขอสลายตัวกันก่อนและเราสัญญาว่าพิราบขาวเพื่อมวลชนจะทำกิจกรรมในลักษณะนี้ติดตามได้นะครับพิราบขาวเพื่อมวลชนขอบคุณทุกคนครับ
อ้วนการคุกคาม การใครพูดเรื่องถ้าตำรวจตามอ่ะ ถ้าตำรวจตามอ่ะ
ทุกคนครับถ้าตำรวจคุกคามหรือตำรวจทำอะไรต่างๆที่คิดว่าเป็นการคุกคามทุกท่าน สามารถแจ้งไปได้ที่ inbox เพจพิราบขาวเพื่อมวลชนนะครับเราจะไม่ยอมให้ตำรวจคุกคามประชาชนเพราะสิ่งที่ประชาชนออกมาคือการใช้สิทธิเสรีภาพที่ประชาชนมีฉะนั้นแล้วการต่อสู้ครั้งนี้คือการต่อสู้ของประชาชนเราจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาคุกคามพี่น้องประชาชนครับแจ้งได้เลยนะครับเพจพิราบขาวเพื่อมวลชนครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะคะที่ทุกคนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะถ้าวันนี้มีสิ่งใดผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วพบกับกิจกรรมครั้งหน้าของเพจพิราบขาวใหม่นะคะสวัสดีทุกคนค่ะ อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อยังไม่จบค่ะ ขบวนยังไม่จบนะคะยังมีขบวนอีกนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณจริงๆขอบคุณด้วยหัวใจนะครับ
ยังไม่จบหรอ อะไร อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับเราจะมาพบเจอกันอีกเราจะไม่หยุดต่อสู้จนกว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นเราจะไม่ยอมให้รัฐบาลทรราชดำเนิน ราชการบริหารแผ่นดินอีกต่อไปเราจะไม่ยอมให้บริหารอีกต่อไปแน่นอนครับเตรียมพบกับกิจกรรมของเราเร็วๆนี้ได้ที่เพจพิราบขาวเพื่อมวลชนครับพ่อแม่พี่น้องครับ
น้ำน้ำยังมีอยู่ น้ำน้ำประชาสัมพันธ์น้ำ
น้ำยังมีอยู่
น้ำยังมีอยู่ น้ำนี่น้ำยังมีอยู่ประชาสัมพันธ์น้ำหน่อย
ทุกคนครับถ้าใครอยากได้น้ำกระชายนะครับ
ขอบขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอพี่ขอน้ำขวดหนึ่งค่ะ
ใครอยากได้น้ำกระชายนะครับเย็นสดชื่นแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องครับเรารู้ทุกท่านเหน็ดเหนื่อยการต่อสู้อีกยาวไกลครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้หนังสือของทนายอานนท์นำพานะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมหน้าเพจที่เราขาวเพื่อมวลชนนะครับสามารถมาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับและเราจะ
ก็พี่ขอน้ำขวด ใช่ใช่ใช่ขอบคุณค่ะ
ก่อนหน้าเจอกันพี่